สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับวิดีโอนี้ก็จะพูดถึงเรื่องว่าเรายิงโฆษณาไปแล้วเนี่ย ad มันไม่ค่อยกินเงินนะครับ ad มันไม่ค่อยกินเงินแต่ว่ามัน burn เงินช้าผิดปกตินะครับผมแต่ที่มันมีเหตุปัจจัยอยู่ประมาณสองสามอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูว่าเพราะอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลองสังเกตกับตัวเองดูนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเรามาดูก่อนในแคมเปญนะครับที่พี่บางคนนะครับใส่งบที่ Arbitrage ครับ คือคลีนอีกครับตัว Advantage อะครับมันจะไม่กินงบ ตามที่ตั้งไว้ครับ พูดง่ายๆครับ Facebook เนี่ยสมมติว่าพี่ใส่ไปที่เอ่อ ตอนเนี้ยผมบอกมันบอกว่าอ่าผมจ่ายได้สูงสุดที่สิบดอลลาร์ใช่ไหมครับ แต่มันจะกินเงิน อ่านะครับใช้จ่ายเฉลี่ย ยี่สิบ วันต่อวัน และไม่เกิน ร้อยสี่สิบ ต่อสัปดาห์ คือมันอย่างนี้ครับ เรากำหนดไว้ ยี่สิบ เหรียญก็จริงครับ แต่บางทีแล้วเวลาเราเปิด Advantage เข้าไปครับ มัน burn เงินไม่หมดครับผม เอ ไอ มันเรียนรู้อยู่ครับว่าเราเนี่ยนะครับเอ่อมีกลุ่มเป้าหมายเป็นยังไงเอ่ออย่างไรถ้าเปิด Advantage Plus นะครับ แนะนำนะครับพี่ควรจะต้องมี เอ่อ access เยอะๆกลุ่มเป้าหมายเยอะนะครับ มันถึงจะทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้าว่าพี่ไม่ได้เอ่อมีกลุ่มเป้าหมายเยอะนะครับ แนะนำครับจะให้มันกินเงินหมดเลยนะครับ ให้พี่ปิด Advantage แล้วก็มาใส่งบตรงมานี้แทนนะครับหน้า อ่าหน้ากลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับ มันก็จะ burn เงินได้เต็มที่มากกว่านะครับ อันนี้จากประสบการณ์ที่เจอกับลูกค้าหลายๆคนนะครับผมเป็นประมาณนี้ อันนี้เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ อันนี้เวลาเราเราเรา ad ไปแล้วก็จริงเราไม่ได้เปิด Advantage Plus แต่มันไม่กินเงินอีกนะครับ ให้พี่เข้ามาเช็คที่การเรียกเก็บเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ การจัดการชำระเงินตรงนี้นะครับ มาดูว่านะครับ เราโดนประกันวงเงินหรือเปล่านะครับผม ที่มันไม่กินเงินนะครับ อันนี้อันที่สองนะครับ มาดูว่าเราโดนประกันวงเงินหรือเปล่าบางทีแล้วนะครับ เรา run ad ไปก็จริงครับ อ่าแค่เป็น active อยู่นะครับผมนะครับ แต่มันไม่กินเงินนะครับ กรณีนี้เรามาดูว่าเราโดนประกันวงเงินหรือเปล่า วิธีแรกกินเงินช้านะครับ ก็คือเปิด Advantage วัดลองย้ายไปที่ดูใน Access ดูน่าจะ burn เงินได้ไวมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ อันที่สามก็คือว่าเรามาดูนะครับว่า อ่า Facebook เนี่ย อ่าผิดลิงก์นะครับขอโทษทีนะครับอ่า Meta S S T A T U S นะครับผม ตรงนี้ เรามาดูนะครับว่า Facebook ปกติไหมนะครับอยู่ในหัวข้อที่เป็น Business Tool นะครับแล้วก็ Ad Manager นะครับ ถ้าทุกอย่างมันปกติเขียวหมดนะครับ ยังเขียวทุกอย่างเลยไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีอะไรแก้ไขนะครับเขียวแบบนี้ทุกอย่างนะครับทั้งชั้นส่งข้อมูลโฆษณาชั้น report แล้วก็ชั้นเอ่อ content นะครับผมประมาณนี้นะครับ มันเขียวปกติก็ไม่มีปัญหาอะไร ให้มาดูตรงนี้ประกอบต่อเนื่องกัน นั้นสามปัจจัยหลักๆตรงนี้ครับถ้าเราดูครบหมดแล้วนะครับ เราเช็คมาแล้วเออมัน มันมันปกติทุกอย่างเลยนี่ไม่มีอะไรมีปัญหาเลย ก็ลาดตระเวนแต่กราฟแล้วกันนะครับบางทีอาจจะนี้อาจจะต้องมา Facebook เขาหน่อย หรือถ้าพี่ไม่อยากรอนะครับ ก็อาจจะต้อง duplicate แคมเปญเพิ่มขึ้นมา เพิ่มดูแล้วก็ลองดูว่ามันจะกินเงินได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับมันจะเบลอเงินได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับ วิดีโอนี้วิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ